ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปชมการ รีวิวเรือนไมล์ของ New Honda Scoopy i ปี สองพันยี่สิบสาม สีน้ำเงินรุ่นขับ travel นะครับ ซึ่งเรือนไมล์รุ่นนี้เป็นเรือนไมล์ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมเลยครับว่าเรือนไมล์จะมี รายละเอียดอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตำแหน่งแรกเลยครับก็คือ เราต้องเปิดสวิตช์กุญแจแบบ smart key กันก่อนนะครับให้อยู่ที่ตำแหน่ง on ตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะครับ ต้องกดหนึ่งครั้งปึ๊บ แล้วก็ กดมานะครับ on นะครับ เป็นเรือนไมล์แบบไฟฟ้านะครับ คือเวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ยเข็มตัวนี้นะครับ มันก็จะกวาดขึ้นมาแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับก็คือเป็นการบ่งบอกว่าเรือนไมล์กำลังทำงานอยู่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราจะมาแนะนำว่าตรงไหนคืออะไรกันบ้างอันดับแรกก็คือให้ดูที่ หน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับ New Scoopy i นะครับจะเป็นเรือนไมล์แบบ กึ่ง อนาล็อกกึ่ง ดิจิตอลนะครับก็คือ ข้างล่างเป็นดิจิตอลข้างบนเป็นเข็มอนาล็อกนะครับเป็นเรือนไมล์แบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับผมก็จะ รีวิวข้างบนก่อนว่ามี ตำแหน่งอะไรบ้าง ขอไปครับเอาข้างล่างก่อนดีกว่าที่เห็นชัดนะครับ ตรงนี้คือเวลานะครับเวลาที่ผมรีวิวคือ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มโหมดนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเกจน้ำมันนะครับ ซึ่งน้ำมันจะมีหกขีดนะครับ สามขีดคือเหลือครึ่งถัง น้ำมันถังนี้ประมาณสี่ลิตรนะครับ ถ้าเหลือขีดสุดท้ายแสดงว่า น้ำมันที่เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งจุด ห้าแปด ลิตรนะครับ ครับหน้าจอแรกก็คือเป็น หน้าจอเรือนไมล์รวมนะครับ ก็คือเป็นหน้าจอรวมก็คือผมขี่ออกจากโชว์รูมที่โชคปัญญาเลียบทางด่วน ขับมารีวิวนี้นะครับเป็นระยะทางสิบกิโลเมตรนะครับ ซึ่งตอนที่เรารับรถออกมานะครับฝนตกหนักมากนะครับในวันแรกนะครับ อันแรกก็คือ total นะครับก็คือระยะทางรวมที่วิ่งได้ทั้งหมดนะครับ ถ้ากดปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง จะเป็นทริปนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้กด set trip นะครับก็คือ สิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ถ้าเราอยาก set trip เราต้องกดแช่ไว้หนึ่งครั้งนะครับกดปุ่มโหมดนะครับ เนี่ยครับ กดปุ่มโหมดแช่ไว้หนึ่งครั้งก็จะเป็นเซตศูนย์ใหม่นะครับ ถ้ากดโหมดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น ตัวเลข กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวเลขกิโลเมตรต่อลิตรที่เราขับขี่ได้ณขณะนั้น ซึ่งตอนนี้ตัวเลขจะไม่ขึ้นก็เพราะว่า เรายังไม่ได้ขับขี่นะครับถ้ารถวิ่งอยู่นะครับมันจะขึ้นทันทีเลยว่า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรคือถ้าขึ้นตัวเลขเท่าไหร่แสดงว่าณขณะเวลานั้น รถกินน้ำมันที่ระดับ ตัวเลขแบบนั้นนะครับสมมติเราเราขับขี่ไปคงที่อยู่ที่สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรแสดงว่าณตอนนั้นรถจะกินน้ำมันอยู่ที่สี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ถ้ารถหยุดมันจะไม่ขึ้น ถ้ารถวิ่งมันจึงจะขึ้นนะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ ก็จะเป็น ระยะทางเฉลี่ยนะครับก็คือ ที่เราขับรถจากบ้านถึงที่ทำงานนะครับอย่างเช่น ผมเริ่มต้นจากบ้านไปที่ทำงานสมมติสิบห้ากิโล พอไปถึงสิบห้ากิโลดับเครื่องปุ๊บเรามากดดูมันก็จะขึ้นเลยว่า ระยะทางสิบห้ากิโลที่เราขับไปอ่ะ อัตรากินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่กี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้ามันขึ้นสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรแสดงว่า ภายในสิบห้ากิโลที่เราขับไปอ่ะก็คือจะกินน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนะครับตามหน้าจอที่ขึ้นนะครับ ถ้าเรากดไปอีกหนึ่งครั้ง ก็จะกลับมา total เหมือนเดิมนะครับสำหรับเรือนไมล์ของ Scoopy i นะครับ ด้านล่างก็มีแค่นี้ครับต่อไปข้างบนนะครับ จะเห็นไหมครับขาวๆก็คือ ตรงนี้เป็นไฟโชว์เตือนแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่มันจะอ่อนแล้วเราสมควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสถานะกุญแจรีโมทนะครับ ถ้าไฟตรงนี้สีส้มติดขึ้นนะครับครับแสดงว่าสถานะกุญแจพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าสถานะกุญแจรีโมทพร้อมใช้งานนะครับเราก็สามารถที่จะเปิด ได้เลยนะครับ นะครับ โอเคพอเราเปิดสวิตช์กุญแจเสร็จปุ๊บ ไฟมันก็จะดับหายไปนะครับ ส่วนไฟตรงนี้เป็นไฟสีแดงกะพริบ มันจะขึ้นตอนไหนตอนที่เราเปิด สัญญาณการขโมยนะครับ นะครับถ้าเราจอดไว้ปุ๊บที่ห่างไกล เราก็กดรีโมท สัญญาณการขโมยไว้นะครับ ไฟก็จะกระพริบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับสีแดง ถ้าไฟไม่กระพริบแสดงว่าสัญญาณการขโมยไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นะครับถ้าเรากดปุ่มบนนะครับ นะครับ กดกันขโมยนะครับจะสังเกตเห็นว่า ปุ่มแดงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะกระพริบปุ๊บปุ๊บ แสดงว่าการขโมยทำงานแล้วนะครับ นะการขโมยทำงานแล้วนะครับถ้ามีใครมา ไกวรถหรือว่ามาทำอะไรรถนะครับเดี๋ยวผมจะไกวให้ดูนะครับ นะ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ พร้อมไฟฉุกเฉินกระพริบนะครับ ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวมันก็จะหยุดเองอัตโนมัตินะครับสำหรับสัญญาณการขโมยนะครับ น่าเห็นไหม หยุดเองแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป สัญลักษณ์ต่อไปได้เลยนะครับ ต่อไปสัญลักษณ์ต่อไปนะครับ ก็คือนะครับ โลโก้เครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้ Eco นะครับ คือมันจะขึ้นกรณีว่าเราขับช้าแล้วรถประหยัดน้ำมันนะครับ ในโลโก้ไฟสูงนะครับถ้าเราเปิด ตรงนี้เป็นไฟสูงนะครับ อย่างเงี้ย เงี้ยเป็นไฟสูง ไฟตรงนี้มันจะขึ้นอย่างนี้ฮะเห็นไหมไฟสูงมันจะขึ้นนะครับ ถ้าเรากดเป็นไฟต่ำเงี้ยมันก็จะดับนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยครับไฟเลี้ยวอยู่นี่เรากดปุ๊บ นะฮะเรากดไฟเลี้ยวเห็นไหม อันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเราจะปิดไฟเลี้ยวก็กดลงนะครับ หรืออันนี้เลี้ยวขวานะครับ นะครับไฟเลี้ยวขวา โอเคครับ เสียอย่างเดียวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวขวาแทนที่จะแยกกันนะครับเปิดซ้ายกระพริบซ้ายเปิดขวากระพริบขวาแต่ว่า อันนี้คือทั้งเปิดซ้ายเปิดขวามันจะกระพริบสอง แบบนี้นะครับมันดูแล้วมันงงนะครับ ต่อไปนะครับก็คือตำแหน่งของ ไฟเครื่องยนต์อ๋อเราดูแล้วแล้วก็ต่อไปเป็นตัว idling stop นะครับก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิดไว้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเราเปิดไว้ปุ๊บเนี่ยเนี่ยครับมันจะขึ้นมาใช่ไหมครับ ถ้าเราถ้าเราบิดคันเร่งมันจะพุ่งไปเลยนะครับ สำหรับ idling stop นะครับเป็นการช่วยประหยัดน้ำมันนะครับเอาง่ายๆนะครับเราขับขับไปไปจอดติดไฟแดง ถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้นะครับผม เครื่องพอจอดติดไฟแดงเครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ พอได้ไฟเขียวแล้วก็บิดคันเร่งต่อเลยมันก็จะสตาร์ทขึ้นมาแล้วก็พุ่งต่อเลยนะครับ แต่ผมแนะนำไม่ให้ไม่ควรใช้นะครับผมเพราะว่าเปลืองแบตเตอรี่มาก โอเคครับสำหรับ คลิปรีวิวเรือนไมล์ของ All New Honda Scoopy i ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่เวอร์ชันหนึ่งด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ